Artist Talk คุยกันหน่อย
เย้ เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
คือไม่ใช่แค่พวกเขาที่กรี๊ดคือในใจผมเนี่ยก็กรี๊ดเหมือนกันครับวันนี้นะครับในืช่วง
อ ม
Artist Talk ครับผมศิลปินที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยนั่นก็คือวง Potato ครับ
เย
สวัสดี้ครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเนี่ยโตมาพร้อมกับผลงานเพลงของ Potato ครับ
อือหือ
ทุกบทเพลงของพี่เนี่ยแฟนเก่าผมเนี่ยได้รับไปหมดเลยครับ คือแบบพี่อยู่ในความทรงจำของผมตลอดมา
ครับโอ
ความทรงจำที่ดีนะคะ
และการกลับมากับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี่ก็คือสมดุลนั่นเองครับ
อืมสมดุล
ครับ
วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ
ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าห่างหายไปนานเหมือนกันเกือบ2 ปีนะครับพี่ครับหาย
ครับ
อืม
ไปไหนมาบ้างครับพี่
ก็ทัวร์คอนเสิร์ตครับแล้วก็ทำเพลง
ครับ
ทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ทำเพลง
ครับ
แล้วก็เข้าห้องอัด
แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตเนาะ
แล้วก็เข้าห้องอัดอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบกิจวัตรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม ครับผมแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่า
ใช
ในเรื่องของซิงเกิลเราอาจจะยังไม่เห็นนั่นเองนะครับ
่
ครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ แล้วเมื่อคืนนี้เพิ่งปล่อย MV ตัวล่าสุดออกมา
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
โคตรโคตรมากๆครับมากๆครับ
<laughs> แต่เห็นว่าภายใน
ตื่นเต้น
24 ชั่วโมงเนี่ยคือแบบยอดวิวนี่ไป
ตื่นเต้นมากครับ
200,000 กว่าวิวนะคะ
ครับตื่นเต้นครับเพราะว่าไม่ได้
ครับ
นี่วันนี้ก็ตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้มาออกรายการนานมากครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
อ๋อ
นานๆทีเราจะแบบได้ ลุ้นไปกับงานของเราแบบนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนี้นานมากแล้วครับดีแบบดีมาก
ครับผม คืนเดียว 200,000 24 ชั่วโมงผมถือว่าเป็นอะไรที่กระแสตอบรับดีมากแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับพี่ต้องมาคอยนั่งลุ้นอยู่ตลอดเวลาไหมครับว่าเฮ้ยชั่วโมงนี้ผ่านไปแล้วแบบยอดวิวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ดีครับ
เอออาจจะเป็นเรานั่ง refresh ตลอด
เออ
เมื่อไหร่จะขึ้น
สรุปเป็นเราเป็นพันเนอะ
แบบเอ้ยเมื่อไหร่จะขึ้นเลย
จริงๆก่อนนะเมื่อวานคือนัดทานข้าวกันก่อนที่จะแบบ
ครับ
อ่า
MV on ครับก็แบบมานั่งคุยกันบ้างว่าแบบเดี๋ยว เราจะออกสตาร์ทแล้วนะหลังจากที่
ครับ
โอ้ย
ทำเพลงคือเราอัลบั้มนี้ทำเพลงมาเยอะมากครับแล้วก็ทำแล้วก็รื้อรื้อแล้วก็ทิ้งทิ้งแล้วก็ทำใหม่แล้วก็รื้อใหม่แล้วมารวม
อ่า
ครับผม
จนกว่าจะมาแบบ
เป็นสมดุล
เริ่ม เป็นสมดุล
มีแบบน้องน้องบางคนที่แบบเห็นใน
นานไหมครับนานไหม
Facebook บอกว่าทำไมทำไม่เสร็จ
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าทำแล้วก็รื้อทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็เปลี่ยนใหม่ตลอด
ครับผม ครับผมแล้วเรามาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดกันดีกว่านะครับนั่นก็คือสมดุลนั่นเองครับสมดุลในที่นี้เนี่ยพี่ๆกำลังสื่อถึงเรื่องอะไรครับความรักเรื่องของงานเรื่องของอะไรครับสมดุลที่เราตั้งใจที่จะสื่อออกมาให้แฟนเพลงเนี่ยได้รู้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับสมดุลนะครับ จริงๆแล้วทีมที่เราทำเนี่ยนอกจากเห็นพวกผม4คนก็จะมี
ครับ
ทีมเนื้อครับ
ครับ
ทีมเนื้อดูเหมือนเป็นทีมมีคนเดียวครับพี่โจ
ครับผม
เหมือนเพชรอมรา
ทีมเนื้อ
ครับทีม
<laughs> ครับ
ใช้คำว่าทีม
เนื้อ
ก็คือทำงานกับตัวผมเองอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็คือช่วยกันเพลง
อยู่แถวนี้ด้วย
อยู่แถวนี้
นี่แถวนี้
มาตรวจการบ้านครับ
มันจะกันบ้าง
มาตรวจกันบ้าน
อ๋อ
นี่
สมดุลจริงๆแล้ว ก็ อยากจะให้ ทุกคนฟังแล้ว
ครับ
ค่ะ
แปลเป็นเรื่องของตัวเองมากกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ครับ
ครับผม
เป็นเรื่องอะไรก็ได้เรื่องครอบครัวเรื่องสังคมเรื่องที่บ้านเรื่องแฟนแต่จริงๆแล้วที่มาที่ไปมันเริ่มมาจากว่าเราทำเพลงกันเรา
อืม
ครับ
อยากให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ เราอยากให้ทุกอย่างมัน perfect
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่เรา พบเลยก็คือ มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก
ครับ
ต่อให้เราจะทำอะไรดีแค่ไหนแบบตั้งใจพูดให้ดีหรือตั้งใจร้องให้ดียังไงมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
มันก็เหมือนคนที่ไม่มีใครสมบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแล้วว่าเขาไม่สมบูรณ์เราก็เองก็ไม่สมบูรณ์
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ด้วยกันยังไงล่ะ
โห
มันก็เหมือนเราก็งั้นมาปรับสมดุลกันสักหน่อยนะ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยโลกจะได้แบบน่าอยู่เราจะได้แบบมีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเพลงสมดุล
ครับผม
น่าเอาไปตั้ง status อ่ะ
โหดูหล่อมากปรบมือครับทุกคนครับปรบมือ
ประมาณนั้นเลย
ชอบกินใจ
ค่ะจริงๆค่ะ
เรื่องอย่างนี้นะครับในส่วนร่วมนอกจากเราได้รู้กันแล้วว่ามีพี่โจเนี่ยมาร่วมงานแล้วแต่ละคนนะครับมีส่วนร่วมกับเพลงนี้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ อืม
มากขนาดไหน <laughs> ก็แทบทั้งหมดเพราะว่า produce กันเองหมดเลยครับ
ครับ
อ๋อ
ครับก็เลยเหมือนจะอยู่ในทุกรายละเอียดเลยครับตั้งแต่ ตามหาห้องอัด
ครับ
จนไปเช่าห้องอัดด้วยกันที่หัวหิน
ครับผม
ชาวบ้าน
เช่าบ้านครับแล้วก็สร้างเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
making of เป็นห้องอัดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคืออยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลาในการทำนาน
ใช่ครับ
ครับ
ไหมคะ
1 เดือนครับ
โอ้
ประมาณ1 เดือน
ผู้ชาย 10ชีวิตอยู่ด้วยกัน 1เดือนในบ้าน
10 ชีวิตอยู่ด้วยกัน1 เดือนก็โอเค
ครับ
กลางป่าด้วย
ครับสนุกดีครับ
ก็ได้อีก feel นึงนะครับเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ออกมา
สดชื่นคิดดูในป่า
อืมเลยเกิดเป็นคำว่าสมดุล
ครับผม
จากการไปใช้ชีวิตอยู่เหมือนกัน
<laughs> โห แสดงว่าโอเคนะ เนี่ยครับต้องถามคน
ค่ะ
คือวันแรกๆจะแบบเฮ้ยพี่กินอะไรยังวะแบบเริ่มวันที่3พี่
นี้
มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไปตามแบบสภาพแวดล้อมนะครับวันแรกๆอาจจะกระโชกโฮกฮากหน่อยแต่พอเข้าวันที่3ที่4ก็
อ่าใช่ค่ะ
เริ่มเห็นใจกัน
มือไม้
นิดนึงครับ
สายตาคำพูดเริ่มเปลี่ยนไป
เขาไปอยู่ในป่านี่ป่าเดียวกันเลย
ครับ
ชอบตรงนี้นะคะแล้วได้ข่าวว่านี่เพิ่งย้ายกลับมาที่บ้านจี
ครับผม
จินนี่ครับ
นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ก็
ความรู้สึกตอนกลับมาบ้าน
เหมือน ได้กลับบ้านครับเหมือนได้กลับบ้านในวันที่ เรา เคยแบบเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วเราแบบ ไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ป่ะครับ
ครับ
เราก็อยากออกไปผจญภัยอยากออกไปท่องเที่ยว
ครับ
อยากออกไปตามหาความเป็นตัวของตัวเองแบบ ความเป็นอัตตาของเราจนในที่สุดวันหนึ่งเรากลับมาบ้านเรา ผมกลับมาแล้วครับอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือเหมือนเราก็กลับมาที่นี่แล้วเหมือนที่นี่ก็เหมือนบ้านแล้วก็ให้การต้อนรับพวกผมเป็นอย่างดี
ครับผม
แล้วเราก็กลับมาพร้อมกับก้อนความคิดก้อนใหม่
ครับ
ซึ่งต้องขอบคุณจินนี่มากครับที่ให้เกียรติโปเตโต้มากๆเลยคือแบบไม่มาแบบ
ครับ
มาจำกัดขอบเขตเราเลย
ครับ
ก็คือปล่อยให้เราคิดงานเต็มที่แล้วเขาก็ดูแลเราเต็มที่อย่างดีเลยขอบคุณ
ครับผม
อืม
มากๆครับ
อีกหนึ่งความพิเศษนะครับของเพลงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าได้เจ้าของรางวัล
ค่ะ
Grammy Awards เนี่ยนะครับมาช่วยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พูดถึงหน่อยดีกว่านะครับว่าไปร่วมงานหรือว่าไปร่วมแจมได้ยังไงครับพี่
ก็ ชื่อคุณอะไรครับสองคนมีสองคน
ที่ <coughs> คริสลอด ก็ถ้าเป็นทางด้าน mix ก็จะเป็นคุณคริสลอด
ครับ
LG นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ จะ mix อย่างถ้าเราจะรู้จักกันก็จะเป็น Muse
นี่คนนี้นะครับที่เราเห็น
วง
อืม
วง Muse นะครับ
มีวง Muse มี Black Eyed Peas
ครับ ครับผม
Michael Bublé
มี Michael Bublé
ครับ
โอ้
มีใครอีกโอ้เยอะ
มี Green Day อย่างเงี้ยครับ Green Day
Green Day
ครับผม
ที่เราน่าจะพอรู้จักกัน Slipknot อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
จริงๆ
ถ้า
ก็เป็น
มีเยอะกว่านี้อีก
ครับ
คือตั้งแต่ป๊อปเขา mix หมดเลยตั้งแต่ป๊อปยัน
ป๊อปล็อก
เมทัลเขา mix ได้หมดเลยครับ
โอ้
ครับผม
ก็ได้โชคดีได้ไปร่วมงานกับเขาก็
ครับ
sound ก็ดุดันทีเดียวชอบครับ
เป็
อืม
นเขาเรียกว่าเป็นมือ mix ในฝันของเราที่แบบเวลาเราฟังงานแบบศิลปินต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือเขาแบบเยอะแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เรารู้สึก
มันอลังการใช่ไหมคะ
เฮ้ยถ้าเกิดเพลงไทยเราให้เขา mix มันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
อืม
แล้วพอดีโชคดีว่าเขาว่างพอดีครับจังหวะได้เขาก็เลยได้ mix ให้
โอ
ครับผม
้
ก็โชคดีว่าจังหวะนะ
จังหวะดีครับเป็นวงไทยวงแรก
แล้วก็เป็น วงไทยวงแรกที่เขาเป็นคน
ครับผม
mix ให้เขาบอกเขาสนุกดีอะไรเงี้ยครับ
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็ส่วนใน mastering ก็จะเป็นคุณเทเจนเซ่นนะครับ
เท็ดเจนเซ่นนี่ก็คนนี้ก็ได้รับรางวัลแกรมมี่อวอร์ดเหมือนกัน
อ่า
น่าจะใช่ครับแต่
ใช่ครับ
ครับ
ว่าผมไม่แน่ใจว่าได้กับอัลบั้มไหนนะครับแต่อย่างของคริสลอจะได้กับของทาง
ครับผม
Green Day
ครับ
ใช่
ทางวง Green Day ครับ
อืม
โอ้โฮความรู้สึกของศิลปินไทยกลุ่มแรกนะที่ไปร่วมงานเนี่ยณวินาทีแรกที่เขาตอบตกลงนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
แล้วที่
ก็ตายแล้วต้องเตรียมตังค์แล้วล่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> อันนี้เข้าใจได้ค่ะ
เขาตกลงแล้วนี่เราก็
โอเค
ใช่ค่ะ
ต้องทำงานหาเงิน <laughs> ไม่ครับก็ดีใจสิครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โห
อ่า <laughs> โอ้
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าคิวเขาเยอะ
ครับ
ค่ะ
เขาต้อง mix ให้กับศิลปินต่างประเทศเยอะมาก
อืม
ครับผม
เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึก เราขอไปเป็นหนึ่งในนั้นก็ดีแล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ใจหวังไว้ครับ
ครับ ครับผม
อ๋อแล้วตอนที่แบบติดต่อไปเงี้ยค่ะโทรไปเองปะคะหรือว่า
ดี
ก็
แบบ
<laughs>
จะอีเมล
ทำไม
อีเมลครับ
อีเมลไปหา
คุยครับพอดีว่า
อีเมลครับ
เขา
ครับ
พี่คนที่เขาช่วยในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือตอนที่เรา record นะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่ก๊อก
พี่ก๊อกกิมเล้งกิมเล้งคือชื่อร้านที่เขาเป็นเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
นะครับเขา
ครับผม
support เราทุกอย่างเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือตอน record เขาเป็นลูกศิษย์ ของคุณคริ
ของคนนี้ครับคุณคริส
สลอด
โอ้
บังเอิญมากว่าเป็นจังหวะที่พวกผมไปเข้าห้องอัดพอดีแล้วพี่ก๊อกเนี่ยครับเขาไปเรียน
อืม ครับ
mix เสียงกับคุณคริส
ค่ะ
พอดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบอีเมลหาเรา
ครับ
คุยกันว่าเอองั้นลองดูไหม
ครับ
อะไรเงี้ยก็เลย
โอ้ทุกอย่างดูประจวบ
อ๋อ
ได้ลอง
เหมาะแบบทุกอย่างลงตัวกันแบบพอดี
อืม
ครับ
มากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
มาเรามาพูดถึง MV กันบ้างดีกว่าครับเมื่อวานนะครับได้มีโอกาสได้ดู
อืม
อืม
MV ตัวนี้เนี่ยครั้งแรกออนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกระแสตอบรับก็ดีมากเรามาพูดกันดีกว่าว่าตั้งใจทำ
ใช่
MV ตัวนี้เนี่ยออกมาต้องการจะสื่ออะไรเพราะว่าปกติเราก็จะเห็นหนุ่มออฟฟิศซึ่งก็ตีได้เลยนะว่า
อ่าอ่า
ปัจจุบันทุกคนเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทำงานแบบนี้นะครับ พูดถึง MV ตัวนี้หน่อยดีกว่าครับ
ผมว่าสัญลักษณ์ของผู้ชายออฟฟิศอะครับหรือว่า
ครับ
คือต้องเป็นผู้ชายแหละเพราะว่าเดี๋ยวเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเรื่องมันจะเยอะมีหล
อ๋อ
ครับ
าย way อะไรเงี้ยมันก็เลย
โอเคค่ะ
แต่มีแต่ผู้ชายนะ MV
ใช่ค่ะหนูเห็น MV ผู้ชายแบบเรานั่งทำงานใช่ค่ะ
เยอะมาก คือเราว่าหนุ่มออฟฟิศน่าจะเป็นตัวแทนของความรู้สึกของคนที่ตั้งใจ อยากจะให้ชีวิตดีอยากจะให้ชีวิตที่สมบูรณ์อยากจะให้ชีวิตที่ perfect
ครับ
แล้วรอบๆเขาก็มีแต่ความสมบูรณ์แบบ
ครับผม
มีแต่ทุกคนต้องทำอะไรเหมือนกันพร้อมๆกันจนในที่สุดแล้ว เราเหมือนเป็นจิตสำนึกเขาครับ
ครับ
คือในเหมือน
หลอนหลอนอยู่ในหัว
ขึ้นไปหลอนก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยกระโดดขึ้นโต๊ะไปบอกเฮ้ยเรามาลองทบทวนดูซิว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อ่า
คุณ ก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้นี่คุณก็เคยเป็นคนมีความสุขมาก่อนเคยอยู่กับ
อืม ครับ
อืม
ธรรมชาติเคยอยู่กับอะไรที่มันมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบางทีการตั้งใจทำงานหรืออะไรมากเกินไปหรือว่าการที่เราตั้งใจแล้วมากเกินไปจนเราลืมว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเราก็เคยมีความสุขกับอะไรมาบ้างนะ
ครับ ครับ
อืม
มันแล้วมันเหมือนมาผสมกันให้มันเกิดเป็นสมดุลสุดท้ายแล้ว เขาก็วิ่งไปเจอตัวเองในแบบที่เมื่อก่อนนะเขาก็เคยมีความสุขนี่เขาอาจจะไม่ได้มีเสื้อผ้าแพงๆหรือแต่งตัวเนี้ยบๆแต่ว่าทำไมรู้สึกเห็นเขาแล้วมีความสุขอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม
แล้วเขาก็เลยแบบเลือกที่จะแบบไปเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ไปเป็นตัวเองในเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายก็เลยไปจบที่ทำงานเหมือนกัน
ครับ
ที่ทำงานมันก็ไม่ได้สมประกอบแต่เขาก็มีความสุขที่จะทำงาน
ครับ ผมเห็นก็จะเป็นภาพทำงานอยู่ท่ามกลางธรรมชาติปลดปล่อยความคิดไปนะครับ
อะไรประมาณนี้
MV ตัวหน้าเนี่ยถ้ามีใช้ คนเยอะขนาดนี้แล้วเป็นผู้ชายเนี่ย
พี่โตนเดี๋ยวก่อนพี่โตน
<laughs> พี่ช่วยติดต่อมาทางผมกับพี่ภาคหรือคนอื่นๆที่อยู่ใน LINE@G พวกเราก็ว่างที่จะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้กับพี่
เดี๋ยวก่อนพี่โตน ไม่ขายงานสิ
ๆครับ
อืมแต่ถ้ามีผู้หญิงก็โอเคนะคะ
ได้ครับ
นั่นไง
มันจะโอเคมากเลยนะครับ
นี่เมื่อกี้เนี่ยผมคุยกับพี่ทุกคนไม่
ครับ
ไม่คือจากประสบการณ์ไปอยู่ในบ้านมาแล้วไง
พอผู้หญิงขึ้นมา ครับ
แต่ผู้ชาย 10ชีวิต
อืม
ครับผม
พี่ก็อั้นตัวเองกันอยู่นั่นแหละครับ
อ่า
พยายามแบบ
<laughs> มา ทุกอย่างต้องมีสมดุลนะครับพี่ครับ
ครับครับ โหขนลุกเลย
เมื่อผมเห็นข้างหลังเดี๋ยวเรามาถามพี่ๆสองคนกันบ้างดีกว่านะครับใน
อือหือ
MV เนี่ยเต็มที่มากเป็นยังไงบ้างครับการถ่ายทำในวันนั้นครับ
อือหือ
ได้ปลดปล่อยไหมครับหลังจากที่เราได้อัดอั้นอยู่ที่หัวหินมาในช่วงเวลาหนึ่ง
ได้ปลดปล่อยไหม
ต้องถามว่าปลดปล่อยเรื่องไหน
เออ ก็เต็มที่ครับ
ครับ
ก็ถ่ายไม่ค่อยเยอะมากครับ ก็ถ่ายคือ ที่ดูเนี่ยภาพเนื้อเรื่องมันจะเยอะครับพวกเราก็จะน้อยหน่อยครับ
ครับ
สบาย
<laughs> ค่ะ แล้วที่รู้เนี่ยคือนี้คือเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มใหม่ด้วย
ครับ
ครับ
ก็คือในอัลบั้มนี้จะมีซิงเกิลต่อๆไป และแอบบอกเราได้ไหมว่าทำหรือยังอะไรยังไง
ทำไปแล้วครับ
ครับผม
ก็คือทำไว้หลายเพลงแล้วแล้วก็เอามาเสนอที่เนี่ยแหละครับที่จินนี่อะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เพราะพี่เขาเห็นแล้วว่าเออโอเคมีมาเป็นก้อนละ ก็ผลักออกไปเลยละกันอะไรเงี้ยดูแล้ว
คือพี่ๆเขาดูว่ามีสมดุลดีก็เลย
ครับ
โอ้โห
อ๋อ
เออ
ครับ
ครับผม
มีครับเตรียมไว้แล้วครับก็คือปีนี้คิดว่าคงน่าจะ
ค่ะ
เจอกันทั้งปีครับ
ครับผม
ครับ
อื
พอจะแง้มสักหน่อยได้ไหมครับว่าคอนเซปต์ของเพลง
ม
นี่คือเบื่อหรือว่า
ต่อๆไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แง้มคอนเซปต์หน่อยได้ไหมครับว่าอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็น วงดนตรี
ครับ
ร็อก ป๊อปร็อก
ค่ะ ค่ะ
positive คิดบวกครับ <laughs> คือจริงๆอยากให้ลองไปฟังทั้งหมดก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
คืออธิบายเป็นภาพตอนนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเหมือนเอาฝันมากองคือรอให้มีแบบเป็นรูปธรรมแล้วเดี๋ยวมานั่งอธิบายให้ฟังอีกที
อืม
ครับผม
ค่ะ
ดีครับ
งั้นก่อนจะจากกันไปเนาะเดี๋ยวให้พี่วงโปเตโต้ฝากผลงานค่ะ
เชิญเลยครับ
มาฝากเลยครับช่องทางในการดาวน์โหลดแฟนเพจต่างๆครับ
เชิญเลยครับ
ช่องทางในการดาวน์โหลดนะครับ ก็ดอกจัน 1230008 นะครับ แล้วก็ทั้ง iTunes ทั้ง KKBox นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้หมดครับทุกอย่างครับ
ค่ะ
ครับผมมา
โหลดกันยังครับ
แล้ว
โหลดกันยังครับโหลดกันยัง
อืม
มีคนโหลดแล้วมีคน
อ่า
คำตอบแบบ
โหลดแล้ว ไหนๆก็มาแล้วครับพี่ๆวงโปเตโต้ครับฝากถึงแฟนเพลงหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเนี่ยโยนเข้า
ค่ะ
MV ของตัวเองเลยดีกว่าครับ
อืม
ขอบคุณมากครับวันนี้เดินทางแบบโดดเดี่ยวมาทั้งวันวันนี้มาเชียร์กันเยอะมากขอบคุณมากก็ขอบคุณแฟนๆที่บ้านด้วยนะครับที่ติดตาม Potato เรื่อยๆมา พวกผมก็ฝาก การเดินทางครั้งใหม่ครับของ Potato เองครับสมดุลครับ
อืม
ครับผมเดี๋ยวเรา
และ
ขอให้มีความสุขครับ
ได้ดู โอเค
เย้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆวงโปเตโต้มากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ